สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง RomeMeo นะครับกับการรีวิวมังงะเรื่อง แต่งงานที่ว่านี่เรื่องจริงเหรอครับเดี๋ยวนะก็ไม่โฟกัส <laughs> แต่งงานที่ว่านี่เรื่องจริงเหรอครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นLC ใหม่นะครับจากค่าย Luckpim เนาะเพิ่งออกมา ได้ประมาณวันที่ 12 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดวางจำหน่ายในร้านค้าวันที่ 12 เดือนนี้แหละเดือนมกราเนี่ยแหละ2023 นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ เขียนโดย อาจารย์ Tamiki WAKAKI นะครับผมก็เป็น แนวแบบว่าออกจะ โรแมนติกหน่อยนะครับก็ไม่ค่อยมีความ comedy เท่าไหร่นะครับเรื่องนี้ก็จะออกไปทางโรแมนติกไปเลยแล้วก็อาจจะโฟกัสเรื่องชีวิตประจำวันนะครับซะส่วนใหญ่ผมรู้สึกงั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาด้านหลังกันก่อนนะครับเนื้อหาด้านหลังเนี่ยเขาก็บอกว่า แต่งงานกับฉันไหมคะเพื่อปกป้องชีวิตสันโดษของพวกเรานะครับฮอนโจจิอิริกะเนี่ยสาวออฟฟิศในตัวเมืองผู้แสนจืดจางและเข้ากับใครไม่เก่งเนี่ยใช้เวลาเสพสุขในแต่ละวันไปกับการดูแผนที่นะครับเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมงานของเธอโฮอาระทาคุยะซึ่งก็คือพระเอกนั่นแหละนะครับ ที่ขอแค่ได้อยู่กับแมวที่เลี้ยงก็พอใจแล้วนะครับจนกระทั่งได้รู้ว่าคนโสดเนี่ยอาจถูกจับย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับเธอจึงนำแผนสมรสปลอมๆเนี่ยไปเสนอกับพระเอกนะครับเป็นเหตุให้อีกทั้งคู่เนี่ยต้องแต่งงานกันใน 365 วัน ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าสองคนนี้เนี่ยจะสามารถตบตาคนในบริษัทได้หรือเปล่า ก็จะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งดูจากรูปเล่มเนี่ย ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับทั้งฟอนต์ทั้งอะไรแล้วก็ถึงผมค่อนข้างที่จะชอบลายเส้นของเรื่องนี้มากๆนะครับแต่ว่า ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ ว้าวขนาดนั้นเท่าไหร่ก็คือด้วยความที่ว่าทั้งพระเอกแล้วก็ตัวนางเอกเองเนี่ยเป็นคนที่เงียบๆเนื้อเรื่องทั้งเรื่องเนี่ยก็จะดำเนินด้วยความเรียบๆไปเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายให้มันกระทัดรัดที่สุดแล้วกันเนาะเพราะว่าเผื่ออาจจะมีคนเบื่อกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปดูกันในเนื้อเรื่องแล้วกันครับว่าตรงจิตตรงใจใครหรือเปล่า แต่เราไปดูปกข้างในกันก่อนนะครับเรื่องนี้ ซึ่งปกด้านในนะครับก็จะเป็นการเหมือนกับแนะนำตัวละครนะครับเป็น ตัวละครหลักๆในเรื่องที่จะโผล่มาในตอนที่1นะครับซึ่งก็มีทั้งตัวประกอบแล้วก็มีทั้งตัวหลักอย่างพระเอกกับนางเอกนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูประวัติของพระเอกนางเอกกันก่อนแล้วกันนะครับ พระเอกเนี่ยโออาระทาคุยะเนี่ยอายุ 25 ปีนะครับผมเป็นฝ่ายวางแผนโปรเจกต์นะครับสิ่งที่ชอบก็คือเครื่องเทศและสถานที่ที่ชอบเนี่ยคือฮอกไกโดนะครับส่วนนางเอกเนี่ยฮอนโจจิริกะเนี่ยอายุ 27 ปีนะครับเป็นฝ่ายวางแผนโปรเจกต์เหมือนกันนะครับสิ่งที่ชอบเนี่ยคือแผนที่ภูมิประเทศนะครับแล้วก็สถานที่ที่ชอบเนี่ยคือคามากุระ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ยังไม่แต่งงานนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย มีเหตุทำให้อาจต้องถูกจับย้ายไปต่างประเทศเหมือนกันนะครับก็เลยเกิดแผนแบบนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในตอน เล่มในหน้าแรกกันก่อนนะครับ เปิดมาในหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นการกล่าวให้เราเห็นนะครับว่าบริษัทของพระเอกนางเอกเนี่ยมันเป็นบริษัททัวร์เนาะเป็นบริษัท JTC นะครับผม ซึ่งเป็นบริษัททัวร์นี่เปิดไปฮาวายไปอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นการ จบแค่นั้นก็คือเหมือนกับว่ามาแนะนำเฉยๆว่าเป็นบริษัททัวร์นะอะไรอย่างงี้ชื่ออะไรแค่นั้นนะครับ เปิดมาใน บทที่1นะครับก็จะเป็นการแสดงให้เราเห็นถึงสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับของพระเอกว่าว่าพระเอกเนี่ยเขาเป็นคนยังไงเวลาอยู่ที่ทำงานนะครับซึ่งจากที่เราเห็นเนี่ยก็พระเอกจะเป็นแนวนี้เลยครับเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนะครับดูแบบเป็นคนเหม่อลอยอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะครับ เขาก็จะเป็นคนที่แบบว่ากลัวเหมือนกับว่าจะโดนด่าโดนตำหนิอยู่ตลอดอะไรแบบนี้นะครับซึ่งพระเอกของเราเนี่ยเขาก็จะคิดไปเองนะครับว่าแบบคุณฮอนจูจิหรือว่านางเอกของเราเนี่ยแบบว่าจ้องอยู่แบบกลัวว่าจะโดนนางเอกด่าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่านางเอกเขาก็อยู่แผนกเดียวกันเนาะแบบว่าก็กลัวจะโดนว่าว่าแบบว่าอู้งานอะไรแบบนี้นะครับ หน้าถัดมาเนี่ยเขาก็จะแสดงให้เราเห็นว่าพระเอกเนี่ยอยู่หอพักเล็กๆนะครับซึ่งก็อยู่กับแมวที่เขารักนะเนาะก็เป็นแมวจรจัดที่พระเอกเนี่ยเก็บมาเลี้ยงนะครับก็มีแค่นี้แหละแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงว่าเขาเนี่ย ได้อยู่กับคามะแค่นี้ก็สบายใจที่สุดแล้วก็คือประมาณว่าเป็นทาสแมวตัวตรงตัวตึงเลยนะครับก็อยู่กับแมวแบบทุกวันจริงๆนะครับเขาคนนี้ก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับคนอื่นเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดภาพมาที่ตอนเช้านะครับผมคุณฮอนจูจิหรือนางเอกของเราเนี่ยก็เข้ามานะครับแล้วก็หันไปมองที่พระเอกซึ่งพระเอกของเราก็ตกใจกระวนกระวายอีกเหมือนเดิมครับก็กลัวจะโดนด่าอีกเหมือนเดิม ซึ่งนางเอกเราก็รู้ตัวนะครับไปทำให้ตกใจแล้วหรือเปล่านะก็ประมาณว่าเจ้าตัวเองก็คงจะรู้แหละว่าชอบไปทำให้ใครตกใจอยู่เรื่อยนะครับ ทีนี้ก็จะได้เห็นนะครับว่ามุมมองของนางเอกเนี่ยในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเธอก็อย่างที่บอกเลยครับเธอก็จะเป็นคนที่แบบว่าชอบอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ฟังเพลงเนาะดูมีความสุขกับการดูแผนที่ภูมิประเทศโลกนะครับก็ เบิกบานใจนะครับก็จะแตกต่างกับตอนอยู่คนเดียวลิบลับเลยอยู่กับคนอื่นลิบลับเลยนะครับ ซึ่งในวันถัดมาเนี่ยก็จะเป็นการเผยให้เราเห็นจุดสำคัญของเรื่องแล้วนะครับก็คือการที่ว่ามีเป็นผู้ใหญ่นะครับจากบริษัทแม่เนี่ยมากล่าวเรื่องสำคัญกับที่บริษัทลูกนะครับ ซึ่งก็คือประมาณว่าพอเข้าสู่ยุคเลวะเนี่ยการแข่งขันกันก็ทวีคูณขึ้นด้วยความรุนแรงนะครับผมเนื่องจากเนี่ยรัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่เข้าถึงง่ายนะครับผม JTC เนี่ยก็เลยจะบุกรุกตลาดรัสเซียนะครับผมเพื่อให้เป็นเหมือนกับว่าเพิ่มยอดขายอะไรอย่างนี้แหละด้วยความที่ต้องย้ายสาขาไปที่ประจำที่รัสเซียเนี่ยมันก็เลยทำให้ต้องส่งใครสักคนในสาขาเนี่ยไปเป็นหัวหน้าตำแหน่งประจำสาขาที่รัสเซียนะครับที่จะสร้างขึ้นในปีหน้า หลังจากนั้นเขาก็เลยได้แจ้งว่าการย้ายสถานที่ทำงานเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากนะครับก็เลยต้องการคนที่เนี่ยเป็นคนโสดนะครับผมซึ่งเขาก็ตอนแรกเขาก็ให้เสนอตัวมาแต่ก็ไม่มีใครไปแน่นอนครับผม มันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันต้องตกไปอยู่ที่พระเอกนะครับซึ่ง หัวหน้าฝ่ายของพระเอกเนี่ยเขาก็มาถามว่าโฮระเนี่ยไม่ไปเหตุผลที่ไม่ไปเนี่ยพอจะมีเหตุผลที่มันฟังดูเข้าท่าไหมซึ่งพระเอกก็บอกว่าเขาเนี่ยเลี้ยงแมวอยู่ซึ่งแน่นอนครับว่ามันฟังดูไม่เข้าท่าซะเลยนะครับผมว่าเลี้ยงแมวแบบนั้นเนี่ยมันฟังไม่ขึ้นหรอกนะ หลังจากนั้นเนี่ย พระเอกของเราเนี่ยก็แบบว่าลอง search ข้อมูลกับไซบีเรียก็แบบว่าจะไปแบบนั้นเนี่ยมันต้องทิ้งคามะต้องทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้ที่นี่เนี่ยมันก็จะลำบากมากๆเพราะเอาไปด้วยก็ไม่ได้นะครับผม แล้วก็อยู่ดีก็มีพี่คนนึงในบริษัทเนี่ยเขาก็บอกว่าแค่แต่งงานให้รู้แล้วรู้รอดไปก็จบแล้วก็จะได้ไม่ต้องโดนย้ายนะครับ ทีนี้เนี่ย พระเอกก็เลยแบบว่าพอรู้ว่าจะต้องจากคามะไปไกลเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าฝันนะครับเหมือนกับว่าเห็นภาพตอนที่ไปช่วยคามะตอนที่ ยังเป็นแมวจรจัดอยู่นะครับก็ยิ่งรู้สึกกังวลใจมากกว่าเดิมอีก ทีนี้นะครับพอวันต่อมาเนี่ยที่ออกมาที่สวนสาธารณะเนี่ยเขาก็ได้เจอกับคุณฮอนโจจินะครับผมซึ่งก็คือนางเอกของเรา และหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกของเราก็เลยได้เสนอแผนนะครับว่าแบบว่าให้เราเนี่ยเรามาแต่งงานแบบปลอมๆกันดูไหมเพราะว่านางเอกเนี่ยเห็นว่าพระเอกเนี่ย รักแมวก็คือชอบชีวิตสันโดษมากเหมือนกันนะครับเหมือนกับนางเอกเลย ก็เลยลองเสนอแผนว่าให้มาลองแต่งงานกันดูไหม ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆย่อยๆแล้วที่เราจะได้เห็นกันในเรื่องนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับการก็จะมีอุปสรรคเนาะเพราะว่าคนใน คือจริงๆเนี่ยอันนี้แอบ spoil ไว้หน่อยเลยละกันนะครับว่าคือทั้งนางเอกแล้วก็พระเอกเนี่ยคิดว่าการแค่แต่งงานกันแล้วก็เหมือนกับว่าไปบอกหัวหน้าฝ่ายว่าจะแต่งงานกันนะก็คือจะจบแค่นั้นไม่ต้องถูกย้ายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องมันก็ไปไกลมากกว่านั้นนะครับพอแบบว่า ตามสไตล์พนักงานบริษัทอะเนาะพอรู้ว่ามีคนในบริษัทจะแต่งงานเนี่ยเขาก็ต้องร่วมฉลองกันก็เลยทำให้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ปกปิดยากกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูลายเส้นตอนหลังๆก่อนละกันครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่ผมชอบลายเส้นนี้จริงๆนะ ดูดิสวยมากเลยอันนี้ก็จะเป็นฉากตอนที่นางเอกเราแบบ ไปเก็บภาพนะครับประมาณว่าคือถ้าแต่งงานกันมันก็ต้องมีคนถามเรื่องแบบว่าไปเดทกันยังไงไปอะไรไงเนี่ยเพื่อความแนบเนียนนางเอกแล้วก็ไปทำการบ้านนะครับไปแบบว่า หาสถานที่ไปคิด storyboard นะครับว่าแบบเราคบกันได้ยังไงไปแบบที่ไหนกันมาบ้างเพื่อให้ความแนบเนียนก็คือจะไม่ให้โดนจับได้เลยจริงๆนั่นแหละนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ ยังไม่มั่นใจนะครับว่าของญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปถึงกี่เล่มกันแล้วแต่ว่าของไทยเนี่ยออกมาเล่ม1เล่มเดียวเนาะก็เพิ่งจะออกมาวันที่12มั่นใจว่าไม่ขาดตลาดแล้วก็มีขายในร้านหนังสือทั่วไปแน่นอน นะครับสำหรับเรื่องแต่งงานที่ว่านี่เรื่องจริงเหรอครับ สำหรับผมความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยผมแอบรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะจืดชืดไปหน่อยมันไม่มีจุดพีคจุดอะไรที่มันจะให้รู้สึกว่ามันว้าวเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ยังขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าถ้ามีเล่ม2ก็ยังจะซื้อเล่ม2 เพราะว่า ในเล่ม2เนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าเนื้อหาในเล่ม2เนี่ยจะเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ลายเส้นสวยนะครับสวยมากๆจริงๆนะครับก็ ราคามันก็แค่95บาทเนาะของ Luckpim มันก็ตึงราคาไว้ประมาณนี้นะครับผมก็ ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าเทียบกับเรื่องอื่นๆเนี่ยของ Luckpim เนี่ยยังไม่ว้าวเท่าไหร่แล้วก็พอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมแอบรู้สึกถึงอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องแบบว่าแนวคล้ายๆกันถ้าสมมติว่าใครที่สนใจแนวแบบว่า แอบรักแอบอะไรอย่างนี้กันในวัยทำงานเนาะก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับ นี่ บริษัทนี้มีความรักนะครับของ เดี๋ยวนะก็ไม่โฟกัสอีกแล้ว <laughs> ของ เซนชูนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันปัจจุบันก็มี6เล่มแล้วเพิ่งออกเล่มที่6มานะครับ เรื่องนี้มันจะสองนี้มันจะเป็นแนวขั้วตรงข้ามกันนะครับประมาณว่าเรื่องนี้เนี่ยหลอกกันว่าแต่งงานนะครับหลอกว่าเป็นแฟนกันส่วนเรื่องนี้ก็จะประมาณว่าหลอกกันว่าแบบเกลียดกันจริงๆทั้งที่จริงๆเนี่ยเป็นแฟนกันแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าถ้าเทียบกันแล้วกับ2เรื่องนี้เนี่ยยังมีความรู้สึกว่าเรื่องบริษัทนี้มีความรักเนี่ยหรือของฝั่งเซนซูเนี่ยยังมีความ คือมีคลื่นมีลงมากกว่าเข้าใจใช่ไหมครับคือเรื่องนี้มันจะออกแนวเรียบไปเลย เรื่องนี้มันจะไม่มีอะไรเลยมันจะเรียบไปเลยแต่ว่าเรื่องนี้มันยังมีฉากที่เฮ้ยจะหลุดหรือเปล่าวะจะแบบพีคจะแบบว่าความจะแตกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่เรื่องนี้จะไม่ค่อยมีนะครับเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยเรียบเรียบราบเรียบมากๆทั้งบทพูดทั้งอะไรเนี่ยแต่ก็ยังขออวยเรื่องลายเส้นเนาะ <laughs> ว่าลายเส้นกับฉากแล้วก็ปกเนี่ยดีจริงๆนะครับสำหรับใครที่ ไม่ได้สนใจขนาดนั้นอยากจะซื้อมาเสพลายเส้นเนี่ยอันนี้ผมแนะนำมากๆเลยแล้วก็ในราคาแค่95 บาทเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่เสียหายหนักนะครับก็ มันก็ดีจริงๆอะเนาะลายเส้นอะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเนื้อเรื่องอันนี้ผมก็เสียดายนะครับแต่ถ้าจะให้ผมให้คะแนนเรื่องนี้นะครับก็ผมขอให้คะแนนแยกแล้วกันเนาะเรื่องเนื้อเรื่องกับเรื่องลายเส้น เรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยผมขอให้ต่ำกว่าครึ่งเลยแล้วกันก็แบบประมาณสัก3หรือ4คะแนนประมาณนั้นเพราะมันราบเรียบจริงๆนะครับ ถ้าเรื่องลายเส้นเนี่ยผมให้11เต็ม10เลยอันนี้คือแบบชอบลายเส้นแบบนี้มากๆนะครับก็ รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ถ้าในอนาคตถ้าสมมติว่าเล่ม2หรือเล่มต่อๆไปเนี่ยมันเนื้อหามันเข้มข้นกว่านี้มันมีความพีคอะไรมากกว่านี้เนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะขาดตลาดอยู่นะครับถ้ามันเข้มข้นกว่านี้นะก็ของLuckpimแล้วก็จะรู้ๆกันอยู่ว่ามันเขาผลิตมาน้อยนะครับ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้เล่มนี้คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะเป็นคลิปความยาว10นาทีสั้นๆนะครับก็ให้ดูกันไปก่อนเพราะผมก็ยังนึกไม่ออกว่าจะรีวิวเรื่องไหนต่อดีนะครับก็เลยมารีวิวเรื่องนี้ไปก่อนเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากจะให้ปรับปรุงตรงไหนนะครับในคลิปวิดีโอก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับหรือจะทักแชทมาในเฟซใน IG ยังไงก็ได้นะครับผมก็จะเข้าไปอ่านแล้วก็ปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้รีวิวเรื่องไหนถ้าผมยังหาซื้อได้แล้วก็ไม่เกินกำลังทรัพย์เกินไปก็จะหามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเป็นทางเลือกให้หลายๆคนเนี่ยได้เลือกซื้อช้อปปิ้งเอามาเก็บสะสมไว้ในตู้นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรละก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ